สวัสดีครับ วันนี้ผม จะมาเล่าสู่กันฟังนะฮะ เกี่ยวกับ ประสบการณ์จริงใช้จริงนะฮะ กับ Nubia V70 Max นะฮะ ก็คือต้องขอบอกว่าผมอาชีพเป็นไรเดอร์นะครับ แล้วก็ เครื่องก่อนหน้านี้คือใช้ Redmi 13 C 5G เลยทีเนี้ย บังเอิญมันหล่นแล้วโดนรถทับนะฮะ จอมันแตก เราก็เลยมองหาโทรศัพท์เครื่องใหม่ ซึ่งเวลานั้นนะ มีไอ้เจ้าตอนแรกจะซื้อ Realme C75 นะฮะ แต่บังเอิญแบบมันมีตัวนี้ออกมาใหม่พอดีแล้วเราไปเห็นรีวิว ซึ่งในรีวิวเนี่ยเขาก็บอกว่า อ่ะ ในรีวิวนะคือวันงานเปิดตัวเนี่ยโอ้โห ตัวเครื่องเนี่ยมีการเอา น้ำฉีดเลย กัน IP54 โอเคเข้าใจว่า IP54 มันกันแค่ละอองน้ำกันโน่นนั่นนี่แต่ใน วันงานเปิดตัวที่เขาเอาคลิปมาให้ดูอ่ะ เฮ้ยมันเอาปืนฉีดน้ำฉีดเลย เฮ้ยกันน้ำได้นี่หว่าโอเคระดับหนึ่งเราก็ติดใจละ ทีนี้ปุ๊บมีรีวิวมาอีกที่เขามาทดสอบเครื่องตก ทดสอบเครื่องตก สูงเมตรครึ่ง จับโยนตับตกจริงมันไม่แตกมันไม่พังมันไม่มีรอยเว้ย แล้วราคาเอ้ยถูก อ่ะ ถึงแรมจะแค่6กิก แต่เห็นเขา รีวิวแล้วเฮ้ยมันก็ลื่นไหลพอใช้ได้นี่หว่า แล้ว กล้องก็โอเคและที่สำคัญคือ มีโปรแกรมลบรูปอ่ะ แล้วเรา กำลังมองหามือถือที่ สำหรับ วิ่งงาน ในอาชีพไรเดอร์ ก็คือต้องทนแดดทนฝนนิดนึงแล้วก็ การกระทบกระทั่งต้องทนอะไรอย่างเงี้ย แต่นะครับหลังจากนี้มันคือความจริง จากผม ผู้ใช้งานจริงนะครับ มาให้ดูนี่นะฮะ นี่คือสภาพ เจ้านูเบียนะฮะ ตัวนี้นะ ฮะ ตอนนี้นะฮะให้ดู อันนี้ไม่ใช่ฟิล์มนะฮะจอแตกนะฮะ ก็คือเริ่มแรกเนี่ยอันดับแรก คือโดนน้ำฝนก่อนคือตอนช่วงสงกรานต์นะครับ ไม่ได้เอามือถือไปแช่น้ำนะไม่ได้เอามือถือไป จมน้ำลุยน้ำแต่อย่างใดเอาใส่ที่จับมือถือมอไซค์ปกติ แล้วก็ขี่รับงาน มันก็จะมีน้ำกระเซ็นน้ำโดนใส่บ้างนะครับแล้วก็มีฝนตกมือถือก็เปียกบ้างเล็กน้อย แต่ก็ยังเปียกไม่เท่า ในคลิปที่เขาเอาปืนฉีดน้ำฉีดนะ อันนั้นคือแบบชุ่มทั้งเครื่อง เราก็คิดว่าไม่น่าจะเป็นไร นะฮะ ก็โดนน้ำประมาณหนึ่ง กลับมาถึงบ้านปุ๊บวันแรกนะครับ โอ้โห หน้าจอเนี่ย หน้าจอยังไม่เป็นเส้นนะตอนนั้นนะคือ แต่ทัชไม่ค่อยไปละคือมีน้ำเข้านะครับน้ำเข้าใต้หน้าจอนะ น้ำเข้าใต้หน้าจอเป็นฝ้านะครับต้องเอาไปแช่ข้าวสารเอาไดร์เข้าเป่า กลับมาใช้ก็ไม่ปกติคือทัชแล้วไม่ไป นะแล้วก็ แต่ก็ยังพอใช้ได้ก็ยังพอใช้ได้ก็ถือว่า ก็ยังทัชไม่ไปนะครับ ก็ยังพอใช้ได้ และที่สำคัญคือ คุณโปรโมท อาจจะไม่ใช่บริษัทตั้งใจโปรโมทอาจจะเป็นพวกนักรีวิวโปรโมทแต่ถามว่าเราคนดูอะ เราไปเห็นเนี่ย เราเห็นแบบนั้นแล้วมันตรงสเปคที่เราอยากได้และราคามัน ก็ไม่ได้แรงมากเพราะว่าถ้าวันนั้นผมตัดใจซื้อ Realme C75 เพิ่มเงินอีกประมาณเกือบ 2,000 ก็จบละ นะ แต่แบบเอ้ยตัวนี้จอใหญ่แล้วเราก็แบตเยอะเราก็ซื้อแต่ ซื้อแล้วมันผิดหวังไง นะ และที่สำคัญ ก่อนหน้านี้ก็ทักไปที่ศูนย์ เขาไม่รับเคลมให้นะฮะเขาบอกว่าไม่อยู่ในเงื่อนไขเงื่อนไขคือ ต้องไม่มีรอยตกนะครับต้องมีรอยตก ต้องไม่มี ร่องรอยของ น้ำเข้าในตัวเครื่องเอ้า แล้วคุณจะโปรโมทมาเพื่ออะไร หรือว่าเราเข้าใจผิดเองผมก็ไม่รู้นะแต่คือ เบื้องต้นเขาบอกว่า ถ่ายรูปให้ดูเขาบอกเขาเคลมบอกว่าเคลมไม่ได้เงื่อนไขคือเครื่องต้องไม่มีน้ำเข้า ต้องไม่ตก ต้องไม่มีรอยกระแทกถึงจะเคลมได้ เอ้าแล้วจะมา ลงโปรโมทหรือว่าลงในรีวิวหลายๆอันว่าทำไมว่าเฮ้ยเครื่องมันตกจากที่สูงได้นะ คุณเอาน้ำมาฉีดโชว์นะเพื่ออะไรนะครับ แล้วล่าสุดนะฮะผมโดน รถจักรยาน ชนท้ายรถมอเตอร์ไซค์ผม โทรศัพท์กระเด็นตกนะฮะกระเด็นตก จากที่จับมือถือซึ่ง จากตัวรถลงมาข้างล่างก็ประมาณเมตรนิดๆนะฮะ สรุปนะครับดู กระเด็นตกนะฮะ จอแตกครับ ความสูงไม่ถึงเมตร50นะ ความสูงไม่ถึงเมตร50ชนไม่ได้ชนเขามาชนท้าย แล้วที่จับมือถือมันอาจจะ บล็อกหลุดมาแล้วก็ร่วงเฉยๆไม่ได้ถูกรถทับไม่ได้ถูกอะไรนะ ก็แค่ กระเด็นตกลงมากลางถนน ซึ่ง อ่ะความสูงไอ้รถคันเนี้ยอ่ะไอ้รถคันเนี้ยอ่ะ ก็สูงเมตรหน่อยๆแต่จอแตกนะฮะจอแตกซึ่งแน่นอน บริษัทไม่เคลมให้อยู่แล้วนะฮะก็ ตอนนี้ก็ใช้งานไม่ได้รวนเลยนะฮะรวนเลย นะครับนะ ก็ฝากไว้นะครับใคร ผมไม่ได้ดิสเครดิตบริษัทนะ ผมไม่ได้ว่าอะไรแต่ แต่แค่มาบอกเพื่อนๆว่าใครที่อยากจะซื้อ มันก็จะประมาณนี้นะ คือเขาอาจจะกันน้ำได้แค่ น้ำกระเซ็นเล็กๆน้อยๆมือเปียกน้ำมาจับ อาจจะกันได้แค่นั้น ไม่กันถึงขั้นแบบว่า โดนน้ำฝนแบบเปียกหรือว่าแบบอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้นะ แต่ในคลิปคุณเอามาโชว์แบบโอ้ยปืนฉีดน้ำฉีด คนก็ต้องเชื่อไงเฮ้ยมันกันน้ำได้ 2 รีวิวหลายๆคนเอามาเทสมือถือตก สูงเท่าระดับหัว ไม่เป็นหาอะไรเลย แต่ของผมตกแม่ง เมตรกว่าๆบล็อกแตกเลยนะฮะ แล้วคุณมาเพื่ออะไร และที่สำคัญคือเคลมไม่ได้ เคลมไม่ได้นะครับ ก็ฝากถ้าบริษัทไม่เห็นคลิปผมนะ ก็ฝากว่า ไม่เป็นไร อาจจะเป็นความผิดผมเอง ซึ่งเข้าใจผิดเองนะ ไม่ได้อ่านเงื่อนไขก่อนซื้อให้ดีๆว่า เงื่อนไขการเคลมมันต้องเคลมได้ยังไง ซึ่งในความคิดของเราคือเราซื้อมา เราคิดว่าถ้าเกิดมันอย่างนี้แล้วมันจะเคลมได้ แต่มันเคลมไม่ได้นะครับ ก็ไม่เป็นไรดีที่ซื้อมาไม่แพง ก็สมกับราคาเครื่องแล้วครับคุณภาพได้แค่นี้นะฮะเนาะแล้วถามว่าใครที่ซื้อมาแล้วเรื่องความลื่นไหลอ่ะผมเอามาใช้รับวิ่งงานนะ เปิด 3-4 แอป ถามว่าก็มีอาการหน่วงนะ มีค้างบ้างเล็กน้อย แนะนำใครซื้อมือถือครับ ต้องแรม 8 ขึ้นไปเนาะ มันถึงจะโอเค ถ้าแรม 6 นี่ยังมีหน่วง ตัวนี้ถ้าไม่ใช้งานอะไรมาก มันก็ใช้ได้ แต่ถ้าเกิดคุณลง Facebook ลง LINE แล้วมีเปิดโปรแกรมใช้งานอะไรพวกนี้รันหลายๆโปรแกรมพร้อมไปมีค้างนะ ก็มีค้างบ้างนะครับ ก็ประกอบการพิจารณานะครับใครที่ยังชอบจะซื้อก็ไม่เป็นไรนะ แต่ใครที่ไม่อยากเจอแบบผมก็ไปคิดกันเอาเองนะครับเนาะว่าตอนนี้ก็คือใช้มาได้แค่เดือนเดียวนะฮะ ก็คือยังไม่คุ้มเลยนะฮะดูนี่ตกนี่ตกบล็อกนะร้าวนะเรียบร้อยเลยนะครับ ก็เมตรครึ่ง แต่ผมตกไม่ถึงเมตรครึ่งนะตกเมตรหน่อยๆแต่พังนะครับ โอเคนะต่อไปก็คงต้องไปเอายี่ห้ออื่นละน่าจะเป็นคูบอทละที่มันมีแบบเคสกันกระแทกจริงๆจังๆหรือไม่ก็แบ็ควิวนะหรืออาจจะไปไอ้ Oppo A5 ไม่รู้เดี๋ยวดูก่อนเอาที่มันทนทานนะ <sighs> ก็ฝากไว้เป็นประสบการณ์นะครับใครนะคือมันรู้สึกเฟลไม่ใช่หรอกโอเคขอบคุณมากครับ